มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยูทูบเบอร์ดังติดโควิด เส้นด้าย สอดอสเตย์ ตรวจรอบ 2 ถึงเจอ โยงงานทองหล่อค่ะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ ติดโควิด-19 ตรวจรอบที่ 2 ถึงเจอนะคะ โยงงานทองหล่อเผยมีอาการไอ จาม มีไข้ ปวดเมื่อยตัว แต่ปอดยังแข็งแรงปกติ หลังจากที่ไว้สุทธิเรืองวิทยาโชติยูทูบเบอร์ชื่อดัง สอดอสเตย์ ติดโควิด-19 โดยเผยไทม์ไลน์ไปร่วมงานสัมมนาที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ทองหล่อ ขณะที่แฟนสาวเส้นด้ายพิมรดาแววไทยสงฆ์ได้ตรวจหาโควิดแล้วก็กักตัวดูอาการเช่นกันค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ 12 เมษายน 64 เส้นด้ายพิมรดาได้โพสต์ IG เผยว่าเมื่อวานนี้ไปตรวจเชื้อโควิดรอบที่ 2 เนื่องจากวันเสาร์มีอาการไอจามมีไข้ปวดเมื่อยตัว และเช้าวันนี้โรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าได้ติดเชื้อ ตลอดตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนได้ไม่ได้ออกไปไหน อยู่กักตัวอยู่ในบ้าน เมื่อวานไปด้วยรถส่วนตัวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมทำตามมาตรการป้องกันนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ